สนับสนุนโดยร้าน MARU SHOP บริการจำหน่าย Robux ระบบ ไอ ดี Pass บริการกดผลปีศาจ Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด game pass map อนิเมะ Fighter Simulator และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยครับ อ่าครับ ก็วันนี้จะมาสอนเล่น map Eternal Nightmare นะว่าเล่นยังไงนะอ่ะ ขั้นแรกให้เรากดกด New Game นะนี่ นี่นะ แล้วก็จะเป็นหน้าตาให้แต่งตัวนะ เราก็เลือกเลยว่าเราจะแต่งตัวแบบไหน สีตาเนี่ยเลือกได้ ประมาณนี้แล้วกัน คิ้วอ่ะ โอเค สีผมนี่นะ แล้วก็ สีตัวละครเรานะ สีซีดๆหน่อยแล้วกันประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนี่ก็เป็นปากอ่ะ โอเค นะจากนั้นให้เรากดต่อไปต่อไปนะ นี่ นี่เป็นคลาสนะ มันจะมีสี่คลาส มี Knight ครับ มี Thief มี Lancer แล้วก็มี เคนเซนนะ เป็นดาบคาตานะเนาะ แต่ละคลาสก็มี skill ต่างกันนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเผ่านะ นี่นะ เป็นเผ่า มีเผ่า เผ่าสัตว์ เผ่าแวมไพร์ เผ่า fairy แล้วก็เผ่ามนุษย์ เนาะ แล้วจะบวกค่าต่างๆก็ไม่เหมือนกันนะดู อันนี้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ Intelligence นะ เผ่ามนุษย์ ส่วนเผ่า Beastman จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ Strength นะ แวมไพร์ก็บวก ห้า Strength เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Intelligence แบ่งครึ่งกันนะ อืม ส่วน fairy ก็ Healing นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรงขึ้น เล่น ลองนี้ก่อน ลอง Beastman แล้วกัน แล้วก็กดต่อไป <coughs> กด play เลย สำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ มันจะให้เราไปฝึกซ้อมก่อนนะ เออ นี่นะ นี่ครับเนาะ หลังจากเราฝึกซ้อมเสร็จแล้ว เราจะมาเกิดตรงนี้นะเนี่ย ตรงนี้นะ ให้เรากด M ดูครับเนาะ นี่ กด M มันก็จะมีช่องเก็บของนะ ประมาณนี้ ใส่ของก็แล้วกัน ใส่ของ อือฮึ ประมาณนี้ โอเค ช่วงแรกๆจะไม่มีเกาะนะ เออ เราจะมีเกาะแค่เป็น ของพวกนี่นะ เป็นดาบที่เราคราฟอาวุธที่เราเลือกนะ แล้วก็เป็นอาวุธนี่นะ ไว้โคตติ้งนะ จากนั้นให้เรา อุ้ย เฮ้ย เกาะโหดนะ หมวกใหม่เหรอ ไม่ใช่ นี่นะ ให้เราวิ่งมา ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะ นี่ นี่นะ นี่ ตรงนี้ก็จะขายเสื้อนะ พวกเสื้อนะ แนะนำให้ซื้อของแพงสุดไปเลยนะครับเนาะ จะโหดนะ อันนี้ก็เป็นหมวกครับ นี่นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการซื้อน้ำยานะ แล้วก็ของตีบวก นี่นะ อืม
셋, 별,
ลืมอธิบายตรงนี้ไปเลย มีช่องเก็บของนะ กด เอ็ม นะเนี่ย แล้วก็มีช่อง skill นะ นี่ที่เราอัพ มันก็จะบอกเฮ้ย ต้องการเลเวลเท่าไหร่ถึงจะเรียนรู้ skill นี้ได้นะ ประมาณนี้ เรียนไป คือตอนนี้ผมเวลเท่าไหร่สี่สิบแล้วไง คือมันเรียนได้แล้วนะ สบายสบาย วิธีใส่ช่องเราก็กดตรงบลายนะเนี่ย กด มันจะมีบาร์หนึ่งกับบาร์สองนะ ให้เราใส่บาร์หนึ่งไป นี่ประมาณนี้ เกรดเป็น เงิน R เงินบาร์หก บาร์เจ็ด อ่ะ กด E เอาอาวุธออกมานะทุกคนเนี่ย กด E จึ๊บเนี่ยนะ โอเค จากนั้นให้เราเริ่มแรกมันจะให้เราไปคุยกับคนไหนนะ อืม มันจะให้เราเล่นคุยนะ แล้วให้กด เอ็ม แล้วมันจะมี อ็อบเจกต์ ให้เราต้องไปทำนะ ตรงเนี้ย จะขึ้นบอกนะ
별,
ถ้าจะไม่ผิดมันให้คุยกับคนนี้นะ ช่วงแรกเลย ให้เราวิ่งมา จุ๊บจุ๊บ นี่นะ ให้เราเข้ามา เราไปคุยกับคนนี้ มันจะเขาจะวาร์ปเราไปอีกที่หนึ่งเป็น โซนที่เราไปฟาร์มนะ นี่นะ จากนั้นให้เราฟาร์มเลยนะ เก็บแร่ นี่ก็มีขุดหินด้วยนะเนี่ย นี่นะ คือจะเหมือนคล้ายๆกับอะไรนะ map ไอ อะไรนะ ระบบเกมมันคล้ายๆกับ ไอ้ Legendary Whiten นะ มันจะมีค่า mastery การขุด มีการ ค่า mastery ต่างๆนะ ถ้าเราค่า mastery ไม่ถึงเราก็ทำของชิ้นๆนั้นไม่ได้เนาะ มี mastery การ craft ก็มีเนี่ย ให้ฟาร์มในช่วงแรก ตีมอนไป นี่นะ เปิดเสียงเกมให้ มันจะมี ผมไม่มีเพลงลิขสิทธิ์มาใช่ไหม แบบ น่าก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ นี่ระบบเกมก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาสอนฟาร์มเลเวลแล้วกันเนาะ อ่า ส่วนมันจะมีตรงนี้นะทุกคนเนี่ย skill เนี่ย เวลาเรากดใช้มันจะมีบาร์หนึ่งบาร์สองบาร์หนึ่งบาร์สองคืออะไรเนี่ย บาร์หนึ่งก็คือปกติที่เราใช้นะที่มันมี skill ตรงเนี้ย แล้วเวลาเรากด V นะปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นบาร์ที่สองนะเป็น skill ช่องที่สองที่เราจัดไว้นะเนี่ย กดเปลี่ยนได้ตลอดเลย โอเค อืมมีระบบอีกเอ้ยระบบตีบวก นี่นะ วิธีตีบวกอาวุธเนี่ย เรากดอัปเกรดชุดเกราะหรืออาวุธหรือหมวกที่เราอยากต้องการอัปเกรดนะเรากดไปปุ๊บนี่ ไอหินนี้ที่เราต้องการนะครับมันเป็นหินชื่อว่า Underworld Shard นะ ได้จากการลงดันอืมเดี๋ยวผมจะมาสอนหาแล้วกันนะคลิปต่อๆไปเนาะเอาคร่าวๆแล้วได้จากการลงลงดันแล้วก็ฆ่าบอสนะ อือเราจะตีบวกแล้วก็กดไป อืม อยากตีบวก ดาบแล้วกันเนาะ ให้ผมใช้ ไปคลิปแอนิเมชันไปเนี่ย มันก็จะบอกว่าเลเวลเปอร์เซ็นต์ในการติดเราติดกี่เปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์ที่เราติดนะแล้วก็ฉายที่เราต้องใช้นะต่อการอัพหนึ่งครั้งนะ นี่คือไม่ติดนะมันจะขึ้นว่า fail อย่างเงี้ยนะ อืม อ่า fail นี่คือไม่ติดนะ ดวงแย่ เราไปแนะนำระบบ craft ของแป๊บนึงนะ ลืมระบบธาตุเลยทุกคน ธาตุก่อนแล้วกัน ระบบธาตุ มีการเหนื่อยเลยทุกคน โอ้โห สมจริงไปไหน แนะนำให้เวลาเล่นเกมนี้นะครับ ให้เล่นกับเพื่อนเอาเนาะ ดูเบามาก เข้ารูนี้ไป นี่นะเนี่ยมันจะมีธาตุให้เราเลือกนะ ธาตุสายฟ้า ธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ธาตุพืชนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะอธิบาย แต่ละคลาส เอ้ย แต่ละธาตุ แล้วก็เผ่าแต่ละเผ่าทำอะไรได้นะ แล้วก็แต่ละคลาสทำอะไรได้นะ อืม รอติดตามได้เลยทุกคน ส่วนวิธีตีบวกของ ไม่เดี๋ยวผมรับก่อนละกันคลาส ธาตุ ธาตุสักธาตุหนึ่ง ธาตุไม่เคยลงเดี๋ยวแล้วค่อยไปเปลี่ยนทีหลัง
Oh. Oh. Oh.
ไป นะ ถ้าเรารับธาตุแข็งเราก็จะเปลี่ยนสีเป็นตามธาตุที่เราเลือกนะ นี่ แล้วก็เราก็จะมี skill ธาตุเพิ่มมานะ นี่ นี่นะ แล้วก็กดไป ประมาณนี้ กด V นี่ โอ้ ทอร์นาโดไฟ เก็บเห็ดไป หนุ่มเก็บเห็ด เห็ดนี้ เห็ดพวกนี้ดีนะครับเนาะ แล้วก็หญ้านะ เอาไว้ทำยานะ ยาบับ ออกอีก ออกถ้ำ อ๋อ ลืมอธิบายอีกอย่างนึงด้วยเนี่ย มันจะมีแปลนนะเนี่ย นี่ นี่นะ ที่มันขึ้นอะไรเอ่ยพวกเนี้ย แล้วก็ชี้ดูนะเนี่ยมันเป็น receive นะ เป็น persona receive source นะ persona source receive adventure fish receive นะ ให้เรากดใช้นะ เออ มันก็จะเป็นแปลน มันก็จะบอกวัตถุดิบที่เราต้องใช้นะว่าต้องใช้อะไรบ้างถึงจะทำของชิ้นนั้นได้นะ ผมจะพาไปโต๊ะโต๊ะทั่งครับ นี่ไง นี่นะ คือจุดเกิดในบ้านเกิดเราก็มีนะ แต่ไม่ต้องมาตรงนี้ก็ได้นะ นี่นะให้เรากดไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะชี้ไปของต่างๆว่าเฮ้ยมันต้องการของชิ้นไหนบ้างเนี่ยนะ นี่ก็คือของที่ต้องใช้นะ แล้วก็ mastery ในการที่จะ craft ได้นะ ถ้าเรามีถึงนะ นี่เขาใช้ ศูนย์จุดห้า นะเนี่ย ผมมี หนึ่งจุดสี่หก นะ ก็คือ craft ได้นะ
셋, 별.
แล้วเวลาเรากดนี่นะ ไอ้พวก receive นะเนี่ย สมมติวิสาแท้ใช่ไหมผมกดใช้ปุ๊บนะ ผมก็กด craft ปั๊บนี่มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะเนี่ยใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะ หนึ่งแปลนใช้ได้หนึ่งครั้งนะอืมเนี่ยประมาณนี้ ตามนี้เลย ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปสอนเล่นนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนเพิ่มเติมนะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ